ว้าว
ซีนิธใส่เฟสชิล มามา
ป๊าดดังเอาอยู่ด้วย
ซีนิธ
ว้าเอ้าถอดทำไมอะลูกไหนป้าถ่ายให้อยู่ป้าถ่ายให้อยู่ไม่ถอด
ซีนิธครับ โอ้
ว้าว
ขี่รถต้องใส่หมวกกันน็อกเข้าใจไหม
ได้
เดอ่าเข้าใจไหมลูก
ได้
มาใส่ไหมให้มาใส่ให้ใหม่ดิ มาใส่ให้หน่อย
อืม
บอกดิ มาใส่ให้ซีนิธหน่อย
หน่อย
มามาใส่ให้มามาใส่ให้
มาขับมาขับมา เฮ้ยเฮ้ยยาวออกยาวออก ไหน
ดัน
เดี๋ยวไหนว้ายิ้มหล่อยิ้มหล่อได้ยิ้มหล่อยิ้มหล่อยิ้มหล่อใหม่ดิยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อด้วย เนี่ย ดังไม่มีอ่ะ นี่ไง ยิ้มหล่อด้วยยิ้มหล่อ <laughs> ว้าว มามามาขับมาชนดิ ขับมาขับมาว้าว
จน
นี่ขับมาชนป๊าป๊าสิ
ไปหันเข้าไปหาป๊าป๊าหนูไปไปเลย
ขับมาขับมาขับมา ว้าวตูมยิ้มหล่อยิ้มหล่อด้วยยิ้มหล่อ ไหน ไหนเอามายิ้มดิ ยิ้มหล่อด้วยยิ้มหล่อกัน
ได้ มาม่า มาม่า
ครับ ยกล้อยกล้อโชว์ยกล้อโชว์ ยกล้ออีกยกล้ออีกดิ ยกล้ออีกดิ